นี่คืออโรคยาสารปราสาทกังแอนนะคะท่านผู้ชม ชมด้านข้างที่เราเดินเข้ามานะคะ เขตพื้นที่นะคะ ทดลองประกอบหินนะคะ นี่จะมีการสร้างปราสาทกังแอนขึ้นมาเนาะ นะคะ อันนี้คือความสวยงามของปราสาทกังแอนนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมด้านในนะว่าเป็นลักษณะอย่างไร นะฮะ ปราสาทกังแอนนี้นะคะมีความเก่าแก่โบราณมากนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมนะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เป็นอโรคยาสารแห่งหนึ่งที่ถ้ามีการประกอบเสร็จนะคะจะมีความสวยสดงดงามและมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้นะคะแล้วก็จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชม อย่างมากมายจริงๆนะคะ นี่คือรูปแบบของปราสาทกังแอนนะคะ อโรคยาสารในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะ สวยงามไหมคะท่านผู้ชมคะ ที่เรามองเห็นด้านหน้าก่อเป็นอิฐนี้ ก่อเป็น แบบนี้ขึ้นมา อันนี้เรียกว่ากำแพงแก้วนะคะ นี่คือเป็นกำแพงแก้ว เป็นเขตพุทธสถานนะคะโดยรอบของพุทธสถานนั้นอาจจะเป็นการสร้างนะคะ สถานที่น่าจะเป็นไม้นะคะ น่าจะเป็นเรือนไม้สำหรับรองรับผู้ป่วยนะคะ เป็นโรงพยาบาลเป็นไม้เป็นนู่นเป็นนี่ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ส่วนนี้นะคะจะเป็นเทวาลัยหรือจะเป็น สถานที่ในการบูชาพระพุทธเจ้า ดังนั้นจะต้องประกอบสร้างด้วยหินศิลาแลง จึงจะอยู่มานับเป็นร้อยปีเป็นพันปีได้นั่นเองนะคะ เป็นที่ตั้งของศาสนสถาน โบราณสถานโบราณวัตถุ และสิ่งสำคัญในสมัยนั้น มีการใช้ประกอบพิธีกรรม และก็ใช้ในการสวดอธิษฐานจิต ต่อองค์พระไภษัชคุรุเวทูรยประภา พระพุทธเจ้าผู้รักษาโลกนั่นเองนะคะ